สลับลงจังสี่ก็ได้นี่นี่ตัวกลางๆนี่นี่นี่ของแท้ของแท้ตัวกลางๆนี่นี่นี่ของแท้ของแท้
นั่นแหละนั่นแหละเป็นแล้วไอ้นี่ แหละนั่นแหละเป็นแล้วไอ้นี่ เออ
นี่คือเลขปู่สถานธรรมงวดนี้
นี่
นี่คือเลขปู่สถานธรรมงวดนี้ เด้อพี่น้อง
มีสำเร็จบ่ครับปู
มีเท่านี้แหละ
ให้จับเอาเอง ตัวนี้ขึ้นก็ขึ้นเต็มเดียวลงก็ลงเต็มเดียวตรงกลางนี่สองตัวนี่นี่ตัวนี้เก้านี่กับแปดนี่อีตี้อีตี้
ถูกต้อง
อีตี้เด้อ
คันผู้ใดมักสลับตำแหน่งก็ให้สลับเอา
ขันผู้ใดมักสลับตำแหน่งให้สลับเอาสลับขึ้นสลับลงจังสี่ก็ได้นี่นี่ตัวกลางๆนี่นี่นี่ของแท้ของแท้
นั่นแหละนั่นแหละเป็นแล้วไอ้นี่ เออนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอเจริญพร
กราบนมัสการครับ
การครับ
เจริญพร
ครับ
อ่าแอดมินทุกท่าน
มา
เป็นได้สบายดีบ่ไปเหนือไปใต้
โดยเฉพาะแอดมินประวัติ
สำบายดีครับ
อืมแอดมินบ่ถามหลวงปู่บอกว่าสบายดีบ่งานผ่านไปแล้ว
สำบายดีบ่ล่ะหลวงปู่
ปูเนาะ
สำบายดีบ่ปูงาน่ผ่านไป
บ
เป็นหยังบ่สำบายครับ
เมื่อยปวดเมื่อยปวดโต
ปวดเมื่อยปวดโต
อ๋อ
เออ
โอ
ปี้นขึ้นปีนลงหนผู้เดียวมับมับนะนะ
เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
แล้วก็
ปีนขึ้น เปิดเนตร
สบายอยู่
อืม
นะ
งานกัน
ก็ได้พวกแอดมินนั่นล่ะซอยโฆษณาซอยวิจารณ์ซอย
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อืม
ส่งข่าวให้
ครับ
นะอ่าก็ขอเจริญพร FC ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลทุกๆทท่าน ทุกๆคน
ครับ
เออ
อืมเสียงนกออก
นะงานปู่สถานธรรมก็เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดี
อืม
นะพระป่าสามัคคีจากศรัทธาญาติโยม FC ต่างๆ ก็ได้เจ้าภาพ FC ใหญ่ที่อยู่เกาหลีโชคดี
ครับ
งวดที่แล้วเขารู้จักเอา เขาเชื่อหลวงปู่
อืม อืม
หลวงปู่ก็ส่งให้เขา 907
ครับ
เขาก็ไปตัด 9779
ครับ
เออ เขาเอาศูนย์ออก
อืม
แค่นั้นแหละ เขาก็ได้พระป่ามาถวายและนางลำพร้อมรถแห่
นางรำจักคนครับ
เอานางลำสิบคน
นางรำ10คน
เออ
รถแห่จักคันครับ
รถแห่ขั้นหนึ่ง
รถแห่คันหนึ่ง
อืม
อืม
นะเขาก็โชคดี
ครับ
เขาก็ทำต้นพระป่าใหญ่มาถวาย
เขา มาแก้บน
เออ พร้อม อืม <coughs> พร้อมทั้งมาแก้บน
ครับ
นะนะมาแก้บนสองขยัก ขยักแรกก็นะได้เก้าเจ็ด
ครับ
นะขยักสองก็ได้เมื่อวันจันทร์
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนะได้ของเพื่อนบ้านได้สามตรงๆสามตัวตรงๆเอามาถวายนะให้ใช้แล้วแต่พระกรณียกิจ
อืม อืม ครับ
อืม
เออ อ่าก็เป็นโชคของเขา ที่เขาลางานจากเกาหลีมาทอดถวาย ซึ่งในเดือนมีนาคมไอไอเออมีนาคมช่วงปลายเดือน สถานธรรมพรหมปัญโยจะได้จัดเทศมหาชาติ
อืม
เออเขาขอมาเป็นนางมัทรี
อ๋อ
อ่า คนที่ไปเกาหลีน่ะ คนที่โชคดีน่ะ
บุญพระเวทบทหลวงปู่
ครับ
เออ บุญพเวท
บุญพระเวท
บุญผะเหวด
ครับ
อายุสถานธรรมนี่ เอิ่นแต่เทศมหาชาติ เพราะว่าเป็นไทยเดิง
อ๋อ ครับ
เป็นไทยโคราช เป็นนครราชสีมา นะ เป็นไทยนครราชสีมา พ่อแม่โดยกำเนิดเขาก็เรียกแต่บุญเทศมหาชาติ เดี๋ยวนี้มันก็ใกล้แน่แล้วละใกล้มาเป็นบุญพเวทแน่หรอ
ครับ
เออ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวันนี้ตอนเช้าเขามาแก้บน เขาก็จุดธูปได้นะอยู่หน้าพระมหาจักรพรรดิหน้าเกี้ยวที่เราพุทธาภิเษกแล้วนั่น
ครับ
เขาขอบอกว่านะก่อนที่จะไปเกาหลีขอค่าเครื่องบินสักสามงวด
อืม ได้ไปกี่งวดแล้วหลวงปู่
ได้หนึ่งงวดแล้ว
ได้หนึ่งงวดแล้ว
เออวันจันทร์นั่น
สามตัวตรงๆ
เออสามตัวตรงๆนะ
ครับ นี่ก็เหลืออีกสองงวด
อ่ามาวันนี้เขาก็เลยมาแก้บนมาขออีก
อืม
นี่วันพุธ
ครับ
แล้วก็เหลืออีกวันศุกร์ข้างหน้า
ครับ
อันนี้คุณโยมนะ
ก่อนที่จะกลับ
อืม
ไปเฮ็ดงานคืนขอขาเครื่องบิน
แมนขอค่าเครื่องบินกลับ
ครับ
นี่นั่งก็ได้แล้วงวดหนึ่งเขียนเด้อ
อ่าเขียนเด้อ
ครับผม
เลขนะมีเก้า
มีเก้า
เก้า
มีแปด
มีแปด
มีห้า
มีห้า
ให้เขียนจังซี่เด้อ
ครับ
เก้าก่อน
เขียนลงล่าง
เขียนเก้าแล้วก็เว้นไว้ ให้เขียนแปดบัดเนี่ย
เก่าเขียนเก่าก่อน
เออ
เขียนอะไรพี่
เห็นไหม
สิเขียนแปดก่อนก็ได้สิเขียนเก้าก่อนก็ได้แล้วช่องกลางให้เว้นกันไว้
อืม
อืม
เก้า
เก้าอืมเก้าให้เขียนจังไดครับ
เขียนแปดห้อยข้างล่างไว้ ให้เว้นให้กลางไว้
เก้า ให้เว้นไว้
ใส่
ครับ นี่ครับ
มีเวียนกลางแล้วครับ
นี่ครับ
เออ
อันนี้บ่
คือบ่ครับแบบนี้
ถึงบ่ครับ
แมนนั่นแหละ
แม่นบ่ครับ
คือเออต้องเขียนแบบนี้จังสิถือ
ให้เขียนไว้แบบนั้น
อ่ะ
วันนี้เขียนหาก็หกไว้ในกลาง
ห้ากับหกไว้อยู่ในกลาง
มันเกินกันแต้มเดียวเท่านั้น
อ๋อครับ
ๆครับ
ติดกัน
อ่ะ
นี่เลขงวดนี้
อืม เกินแต้มเดียว
อืม
ครับ ให้เขียนไว้กลางๆ
บ่แม่นเขียนหาก็หกตัวน้อยๆไว้ติดกันแหมบ่แม่นเขียนแบบนั้น
ก็นี่แหละครับ
ห้าหกคู่กัน
เขียนให้มันจะลงมานำกันน่ะหกแล้วก็ห้าจังซี้
อ๋อ เขียนใกล้ๆกัน
อ๋อ ครับ
อย่าเขียนเรียง
มันสิให้เว้นไว้หรือ
เอาเขียนใหม่ครับผม
บ่เป็นหยังกระดาษทั้งหลายอยู่ดอก
เออ
กระดาษหลายอยู่อะ
เห็นบ่
เขียนใหม่ครับ
ตัวใหญ่ๆเลยจาน
เอาให้
ใหญ่
เก้า
เต็มเลยเก้า
ๆเออ
อืม
เว้น เว้นแล้วก็เป็นแปด
แปด ย้ำไปอีก
เว้นลงไปห่างๆก็ได้
ลงอีกลงอีกลงอีกอ่าอ่าสำนันก็ได้เอา
แปด
แปด
เออ
ตัวนี้หน่อยตรงกลางไหลลงมา
เออเขียนหกก็ห้า
อืมหน่อยๆจะเป็นหก
อืม
ห้า
นั่นแหละ นั่นแหละ
หาแบบนี้เลยบ่ครับ
นี่แบบนี้
ให้เขียนแบบนี้
โอ้ให้เขียนแบบนี้
แล้วก็เขียนกำกับบอกเขาบ่เนี่ย
อืม
ครับ
นี่ ไอ้ที่ตรงกลางเนี่ย เกินกันแค่แต้มเดียว ลดก็ลดแต้มเดียว เกินก็เกินแต้มเดียว นี่
แปดหกห้า
ฟังเสียงเอาก็ได้ครับ
นี่
ตรงกลางลดแต้มเดียว เพิ่มแต้มเดียว
นั่นแหละ
แต่ตัวหลักก็คือเลขแปดกับเลข
ถูกต้อง
กับเลข
อะพ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่เป็นแล้วเนี่ย
เก้า
นี่
ครับผม นี่เริ่มเป็นแล้วผม
เออ เป็นละนี่
หลังจากตายมาดุน
แม่น
เก้าหกห้า
เจ้าที่เกิดก็เกิดงาน
เก้าห้า
เกิด
นี่เลย
แปด
งานนี่เลยผมเอา
นี่ถูกต้อง
อืม
ผมเริ่มว่า
นี่
เราไปสลัดแล้วบ่
ผมเริ่มเป็นแล้วเด้อผมเริ่มสลาดแล้ว
นี่
อืม
เก้า
อืม
อืม
อีตี้
ไอ้ตี้
ครับแปดกับอีตี้
เออ
อ๋อ
อ่าน
อ่าอีตี้
อีตี้ครับแปดกับเก้านี่อีตี้
นั่นแหละ เอาซี่โดนๆเดี๋ยว
แต่ตัวนี้มา ลดเต็มเดียวครับผม
อาชีโดนโดนอาชีโดนโดน
มันซี่ให้ซี่แบบหนังกินซี่อย่างเสีย
อ่ะ
สี่ให้สี่แบบนี้บ่
อ่า
ชี้แบบนี้
เออ นั่นแหละอย่าซี่นิ้วเดียวซี่นิ้วเดียวมันตายเออ
อ๋อ ให้สี่สองนิ้ว อ๋อ
ซี่สองนิ้วมันเกิด
มันเกิดนี่
นี่
อ๋อ
สี่สองนิ้วแบบนี้ครับ
ท่านผู้ นี่เห็นบ่หนังกินอะ
วิทยายุทธ
อ่า
สี่
แปะเก้า
เข้า
เออ
กับแปดตัวเต็ง
แปด
ซี่ไว้ซี่ไว้
แต่ว่าโต๊ะตรงกลางนี่ลดแต้มเดียว เพิ่มแต้มเดียว
เออนั่นซี่ไว้
นี่นี่นี่
นี่ เล่าปี
เล่าปี
เออกงจื้อ
กงจื้อ
เออ เป่าพุนจิน
อืม เป่าวุ้นจิ้น
เออ เห็นบ่น่ะสามตัวน่ะเออ
เออ เล่าจือ กงจื้อเป่าวุ้นจิ้นเออ
เออนั่นเห็นบ่
เออเป็นแล้วบาดเทือนี่เอาของแท้
เอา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  เออ
เอาไปจับเอาตีนี่
ไปให้ไปจับเอาครับผม
เอา
เอา
จับให้แน่เป็นหยัง
เบิ่งดีๆ
ฮะ
จับ
ได้เขียนแล้วก็จับให้แน่เป็นหยัง
นี่คือเลขปลูกวันนี้มาสิ
เอาเอาเอา
นี่คือเลขปู่สถานธรรมงวดนี้
อ่ะ
เออ
อืม
เด้อพี่น้อง
มีสำเนียงบ่ครับปู
มีเท่านี้แหละ
ให้จับเอาเอง ตัวนี้ขึ้นก็ขึ้นเต็มเดียวลงก็ลงเต็มเดียวตรงกลางนี่สองตัวนี่นี่ตัวนี้เก้านี่กับแปดนี่อีตี้อีตี้
ถูกต้อง
อีตี้เด้อ
คันผู้ใดมักสลับตำแหน่งก็ให้สลับเอา
ขันผู้ใดมักสลับตำแหน่งไงสลับเอาสลับขึ้นสลับลงจังสี่ก็ได้นี่นี่ตัวกลางๆนี่นี่นี่ของแท้ของแท้
นั่นแหละนั่นแหละเป็นแล้วไอ้นี่ เออ นี่ไอ้นี่เป็นแล้วเนี่ย เออ เนี่ย เห็นไหม
คบกันตั้งแต่โดนกำลังได้ยินนี่ล่ะ
เอา
นี่
อ่ะของแท้อยู่หมองนี้
เก้าหกห้าแปด
อ่า
อืม
เก้า
ครับ
ถ้าจะไปจับสามตัวก็เช่นเก้า
หก แปด เก้าห้าแปด
หกแปดเก้าห้าแปดจังซี้
อืม
อ่าน
นี่สลับ
อ่า
เขียนก่อน
ตำแหน่ง
ได้ยินบ่ครับ
เขียนก่อน
เออ
เก้าหกแปดเก้าห้าแปดถ้าสิจับสามโต้เด้อ
เออ
เอาเขียนเลยบัดทีนี้ลงพิมพ์ลง
เก้า
หรือหรือจะเป็นนะ
พิมพ์
หก
เก้าห้าแปดจังซี้
หรือจะเป็นเก้าห้าแปด
แปด
เออนี่
อ่าจังสี่ก็ได้เก้าหกแปดจังสี่ก็ได้
เก้า ห้า
ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
แปด
โอ้ลงพิมพ์พิมพ์ให้ไวทันใจเลยนะ
อ่ะ
อ่า
ครับ
ครับ
เขาห้อยไว้ให้เรายังสั่นก็ฮู้แล้วว่า
เอ
งาน
มันหลักมัน
ครับชัดเจน
เอาบาท
อนี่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 
จะบะเชงจะบะเชง
ถึงบางอ้อ
ใครชอบ
อืม
สลาดแล้ว
เออ ตลาดแล้วนี่เดี๋ยวผมขอสี่สองนิ้วหน่อย
ใครชอบสองตัวไปตัดเอา
เอา
เด้อ
ครับ
จอมยุทธ
อะไรนะจุงจือ
ที่ว่า
อะไร
หงจื้อ
ของจื้อ
เนี่ยก็
ของจื้อ
เงาปีคงจื้อ
เล่าปี
ลืม
เรา
โอ้ย
แล้วสิ
เล่าปีของจื้อ
เออเออเปา
เออ
เป่า
บุญ
เปา
วุ้นจิ้น
จิ้นเออ
บุญจิ้น
เล่าจือของปื้อ
เอ้ย
ของ
ของปื้อของจื้อเปา
โอ้ยอ่า
เปาบุญจิ้นเอา
พี่
อ่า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 นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เอามีนี่นะตัวเลขเลย
นี่
เอา
เออ
เออ
อ่า
นี่แหละนี่แหละ
ผู้สถานธรรม
อ่าอ่า
เอาเอา
เลขปู่สถานธรรมนะครับ
เออ
มีแค่นี้
ของแท้ ของแท้
ของแท้ของแท้แท้
เอา
เล่าจือ
วะ
เอาจือ
อ่า
เอาเอาอันนั้นมาวางแน่อัน
ของจื้อเป่าวุ้นจิ้น
งวดวันที่
ฟังนะ
ถูก
ฟังนะพ้อง
อันนี้
อืม
พ้องโตจะเฝ้า
ทูบอยู่ไหนครับ
แม่นอันนี้เลขทูบนี่
ลุก
โอ้
พ้องพ้อง
อันนี้เลขทูบ
ครับ
โตจะเฝ้าลุก
เอาให้เบิ้งน้ำเอา
อย่าฝ่าลูก
นั่น
FC ทุกท่านของปู่สถานธรรม ปู่เคยบอกแล้ว เคยย้ำเสมอว่า
ครับ
เลขหลวงปู่ให้ไปงวดก่อนโน้น
ครับ
ชอบจะมาตามหลังอยู่เรื่อย
ครับ
เนี่ยเห็นบ่
อืม
น่ะ
ครับ
ครับ
พวกเธอน่ะบอกหลายครั้งแล้ว
ครับ
ครับ
นี่
อืม
มักจะมาตามหลังอยู่เรื่อยเก้าเจ็ดนี่ก็มาตามหลังอีกเห็นไหม
ครับ
ทั้งที่หลวงปู่ให้ไปก่อนหน้านู้นน่ะเจ็ดไอ้เก้าศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับ
นี่
อืม
นี่
เอา
อืม
เอาเต็มเต็มๆจะบะเชงเลย
จะบะเชงเล่า
อ่ะ
อ่ะ
จือ
ให้ระวังด้วย
ตามนี้
เราปื้อ
เลขที่ให้ไปงวดที่แล้วน่ะ จะตามหลังจะตามหลังมาหนึ่งชุดนี่
ครับ ครับ
อืม
มา
นะ
เข้าใจเนาะ FC เนาะเข้าใจแล้วเนาะ
ตามนี้ละกันครับผม
ครับ
สุดท้ายเปาวุ้นจิ้นเด้อ
อ๋อโทษ
อีตี้อีตี้ยังไง
ตรงตรงๆนี่
นี่อีตี้นี่เดี๋ยว
เอ๊ะ
อีตี้
อีตี้อีตี้นี่อีตี้
อีตี้
อีกที
เล่าจือ
เออ
เล่า
ผมเยอะ
ผงจื้อ
ของจื้อเป่าวุ้นจิ้
หงจื้อ
เปาวุ้นจิ้น
น นี่เล่าจือของจื้อเป่าวุ้นจิ้นอีตี้อีตี้
เนี่ย สี่คนก็คือกันสี่หมูเดียวกันจะสี่นิ้วเดียว
เนี่ย
สี่นิ้วเดียวนั่นคือตาย
เออ
แต่ถ้าเบิ้งหนังกินก็ได้เขาบ่ซี่ดอกนิ้วเดียวหนังกินเขาจะยังสิ
อ๋อ
นี่ท่านปุโรหิต
ท่านปุโรหิต
ท่านผู้อ๋อหนังจีนเขาอีสีสองนิ้ว
นี่
อ่ะซ้ำนี่แหละเลขปูสถาธรรมได้ซ้ำนี่แหละไปแล้วครับ อาดลาดอาดลาด
สาธุ
อืมเอาบุญรักษา
สาธ
รักษา
ุ
ขอให้ดัง
อืม
ๆ เปรี้ยง ๆ เลย เที่ยวเนี้ย
อ่ะวันนี้สามตัวแตก
เออทั้งเลขในวัน
งวดนี้
สามตัวแตก
ชัวร์